กินส้มตำกินหยังเราแล้วเนาะมื้อนี้สิเฮ็ดน้ำเต้าหู้จ้ะ น้ำเต้าหู้ถั่วเหลืองนี่ ยายแช่ไว้ประมาณสามชั่วโมงยายใจร้อนเนาะสิเอาและล่ะสิเฮ็ดแล้วสิปั้นแล้วจ้ะ แล้วบัดทีนี้ยายก็สิปั้น ใส่นี่ก่อน บ่มีตัวซอยเด้อจ้ะ ตัวซอยหยังก็บ่มียายใส่เจ้าของนี่แหละ ใส่มือเจ้าของเลยทุกอย่างเลยใส่มือเจ้าของทุกอย่างเลยจ้ะ นี่ ยายก็สิปั้นละ เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำนิดนึงพี่น้อง ปั้นให้มันข้นๆจักหน่อยแล้วค่อยบีบเอาน้ำเนาะ อืม บ่ถนัดดอกเนาะเฮ็ดอีหยังก็ได้ เสร็จแล้วเนาะเราก็เอามากรอง กรองด้วยผ้าขาวบาง กรองไปทีละน้อยๆได้จ้ะค่อยๆบีบเอาน้ำนมไปทีละหน่อย เราก็สิได้น้ำนมที่แบบขาวข้นนะจ้ะ สิได้น้ำนมแบบข้นเนาะ ขั้นตอนการบีบเอาน้ำนมนะจ๊ะ ยายสิบีบเอาแค่น้ำเดียวนี่แหละเอาแบบน้ำถั่วเหลืองเอาแบบข้นๆเลยจ้ะ เฮ็ดกินแลงนี่ล่ะ กินนำเพิ่นบ่ได้เพิ่นกินปลากันเนาะ แย่แล้วเฮาอ่ะบ่แม่นได้กิน กินได้ตั้งแต่กุ้งกุ้งก็คาวก็บ่กินเด้จ้ะ นี่ล่ะก็สิบีบจั่งซี้ล่ะจ้ะเดี๋ยวยายสิเฮ็ด ขั้นตอนสุดท้ายให้เบิ่งน้ำมันเนาะ อันนี้ปล่อยให้ยาย บีบจักบาทก่อน บีบเอาน้ำมันจักบาทก่อน คั้นเอาน้ำมันจักบาทก่อน เป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้ะ อ่ะเดี๋ยวให้ยายวางไว้จักบาทก่อน ได้น้ำแล้วจ้ะได้น้ำเต้าหู้แล้ว กรองอีกรอบนึง กรองอีกรอบนึง กรองแต่น้ำน้ำน้ำนมโดยเฉพาะนี่แหละจ้ะ ขั้นตอนนี้ช้านิดนึง ใจเย็นกับตรงนี้นิดนึงจ้ะ ฟองนี่พอตั้งไฟนี่เราต้องตักออกให้เบิดได้ช้อนออกให้เบิดเนาะเนาะภาษากลางเป็นออกเรียกช้อนออกให้หมดเนาะ ตักออกเอาหนาที่เป็นฟองๆที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฟองนมเนี่ยค่ะเอาออกเลย บ่ต้องเอา ซื้อผ้าไว้สองชิ้นเนาะไว้เฮ็ดงานครัว โอเค นี่จ้ะยายก็สิบีบเขาจนเบิดน้ำจั่งซี้ล่ะ คล้ายๆว่ายายเฮ็ดกินมื้อต่อมื้อน่ะคิดกินมื้อแลงนี่มื้ออื่นเช้าต้องเบิดจั่งซี้นะบ่ต้องเฮ็ดกินหลายมื้อ เฮ็ดกินหลายมื้อบ่แซ่บ ถ้าเกิดว่าเราเดินทางหยังแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ มันสิกินบ่แซ่บเนาะกลับมากินมันก็คล้ายๆว่าของเก่าของบูดจั่งซี้นะเพราะว่ามันเป็นของที่เราบ่ได้ ใส่ไอ้สารกันบูดอิหยังเลยเนาะ เสร็จแล้วยายก็สิเอาไปตั้งไฟบัดทีนี้ยายก็สิ ตั้งไฟแล้วจ้ะอุปกรณ์ในการคนไม้พาย เริ่มตั้งไฟนี่ต้องเริ่มคนเลยเด้อจ้ะห้ามตกตะกอนเด็ดขาด บ่ซั้นนี่ ก้นหม้อนี่สิไหม้เลยเด้พวกเจ้าพวกเจ้าอย่านี่เด้ออย่าวางมือเด็ดขาดเลย คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆหรี่ไฟพร้อม เฒ่าแก่ข่อยเพิ่นคือตื่นแล้วเนาะเพิ่นคืออั่นโทรศัพท์มาดังกองกอยกองกอยใส่หน้าข่อยเนาะเดี๋ยวข่อยไปเบิ่งจักบาทก่อนอุปกรณ์ตักฟองเต้าหู้ ที่มันเป็นฟองเนาะ หน้าหน้ามันสิเป็นฟองเลยเด้อพี่น้องพวกเจ้าต้องตักออกเด้ ตอนนี้ข่อยหรี่ไฟสุดแล้ว หรี่ไฟสุดแล้วบัดนี้ยืนไปโลดค่ะครึ่งชั่วโมงชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ยืนไปโลดจ้ะ ยืนไปคนไป ผู้ใดมักน้ำตาลก็ใส่น้ำตาลเด้อค่ะขั้นตอนสุดท้ายนี่ ขั้นตอนสุดท้ายนี่น้ำเต้าหู้สิออกใสสิบ่ออกข้นแบบนี้ ตอนนี้ยายก็สิเฮ็ดเบิ่งจั่งซี้ก่อนเนาะ จนกว่าสิแล้วเนาะ ถ้ามันเป็นฟองเนี่ย มันเป็นฟองเนาะ เนี่ยเราต้องตักฟองออกเด้อจ้ะ ช้อนฟองออกให้หมดเห็นไหม ฟองเต้าหู้อันนี้ช้อนออกให้เบิดเลยจ้ะ อันนี้บ่เอาเด้อจ้ะ บ่ต้องไปเสียดายมันนะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้อง เกือบชั่วโมงค่ะหน่อยๆนึง น้ำลิตรครึ่งหน่อยๆ เสร็จแล้วจ้าเดือดแล้วจ้าสีขั้นตอนสุดท้ายนี่สีสีออกมาคือจังน้ำน้ำนมงัวนี่เนาะ คล้ายๆน้ำนมงัวเนาะ เอาซิมจ้ะอันนี้ได้ได้โอกาสซิมเนาะ ได้โอกาสซิมละว่าทีนี้ ซิม เดือดแห้งแล้วจ้ะ ยายอัน มือข้างหนึ่งถืออัน ถือโทรศัพท์ มือข้างหนึ่งก็คน ยายบ่มีไม้อ่าขาตั้ง อยากได้อยู่แต่เห็นราคา เห็นราคา สี่ร้อยห้าร้อยนี่แหละยายบอกว่าเอาเอาเท่าเท่านี้แหละอย่าฟ้าวซื้อเพราะบ่มีเงินไว้ก่อน ซิม เมื่อใดเล่นเฮ็ด YouTube สำเร็จแล้วเนาะได้เงินไอ้ทาง YouTube เพิ่น ให้เงินนำแล้วก็สิเอาไปซื้อขาตั้ง อยากได้ขาตั้ง บ่มีเนาะยายมือข้างหนึ่งถือเอาเด้อพี่น้องมือข้างหนึ่งก็เฮ็ดเวียกมือข้างหนึ่งก็ถือเอา เมื่อกี้นี่เฒ่าแก่เพิ่นมาชวนเราว่าจ้าว่าให้ไปตลาดให้แหน่ว่าซั่นก็สิไปให้เพิ่น สุกแล้ว แซ่บยายบ่ได้ใส่น้ำตาลเด้อจ้าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผู้ใดอยากใส่น้ำตาลก็ใส่เด้อ ผู้ใดอยากใส่น้ำตาลก็ใส่บ่ต้องใส่เกลือแล้วค่ะใส่น้ำตาลนิดหน่อยมักหวานก็ใส่หลาย มักหน่อยก็มักหวานหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะอย่าใส่หวานหลายเด้อจ้าพี่น้องขั้นตอนสุดท้ายนี่ อ่าสำหรับแม่หญิงวัยทองเนาะเพิ่นบอกว่ากินอันนี้มันสิดีมันสิลดอาการร้อนวูบวาบยายเป็นยายต้องกิน